สวัสดีชาวเกมเมอร์ล็อกทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมนาย G Gamer ในรายการ G Gamer Lock ที วี นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม LEGO Marvel Super Hero นะครับ โอ้โหถึงจะเป็น LEGO ก็ดูน่าเล่นมากนะผมดู trailer แล้วถึงกับอยากเล่นกันเลยทีเดียวครับแล้วผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ โอเคมา มาเริ่มกันเลย Silver Surfer โอ้ไอรอนแมนบินตาม และยาน The Avenger อืม ไอรอนแมน
Sorry, Surfer Dude. You're headed for a wipeout.
โทนี่สตาร์ค
Iron Man. I'm reading an incoming ship.
นิกฟูรี่
Watch out! It's about to open fire!
เฮ้ย อะไร อืม โอ้ไอรอนแมน เอา Silver Surfer โดนสอยซะแล้ว
Tony, are you all right?
โทนี่ เป็นไงบ้าง
Ow, ow, and more ow.
โอ้ โอ้ แอล แอล แล้วมันไม่รู้ อืม รู้สึกหน้าจอมันแปลกๆไงไม่รู้
These cosmic bricks, the world will be mine.
เอาซิว่าซัฟเฟอร์โดนจับอยู่ ด็อกเตอร์ดูม
But first, I should probably prevent it from being destroyed.
This would have been much easier had you captured them all intact rather than blasting
โอ้โห แล้วรูปเหลาไว้ร้ายเลยเนี่ย
The Avengers showed up. They know how to ruin every my evil plan.
Your plan is still fantastic.
A poor choice of words, God of Mischief. I prefer to think of it as spectacular, maybe stupendous. I hired the
ข้างข่าวจะเกาะหน่อยก็ไม่ได้นะ
bad guy and dark minion I could find to help assemble Doctor Doom, Doom Ray of Doom.
Sort of a mouthful, but all right. Speaking of that...
Silence! Now you track down more cosmic bricks to build my weapon.
As you command, O most doomful one.
อืม นี่ใครเนี่ย แซนแมนปะ โอ้ แซนแมนจริงด้วยครับ เอาทรายมาไปทำโทริโขงได้เลย ไอ้นี่ตัวอะไรวะ อ๋อไอ้ในเรื่องเดอะฮักอะไอ้ตัวเนี้ย อ๋อ ไอ้มนุษย์กลายพันธุ์ที่สุดเดอะฮักอะ แซนแมน โอ้ นี่ไอรอนแมนมาแล้วครับ บินมาที่เกิดเหตุ แล้ว
Holding Grand Central hostage at rush hour? Now that's criminal.
โทนี่สตาร์ค อ๋อมันยกอะไรของมันอะยกเศษอะไรวะ นี่ไอรอนแมนลงมาอย่างเท่ครับ อ๋อเดอะฮัก
Hulk, you have to remember to look before.
โอ้โห ถอดหน้ากากโคตรเฟี้ยวเลยวะ ไอรอนแมนเลโก้แมนถอดหน้ากากเฟี้ยวจังอะหน่อยตัวนี้ออกมาอาละวาดซะแล้วครับ นี่ฮักวักใส่ กันซะงั้นโอ้
I know, bad guys. The SHIELD folks think we need to formulate a careful plan
อ๋อ
using... Or we just smash our way.
อืม
Good plan.
ใส่หน้ากากก็เฟี้ยว
Welcome back to New York, gentlemen.
โอ้ยนี่สตาร์คทาวเวอร์เนี่ยวะตึกโทนี่สตาร์คเนี่ยวะไอ้นี่
Look at this mess.
เออ
Didn't we just clean up this city?
โอเคกดตัว U อ๋อตัว U เปลี่ยนตัวครับ
Maybe you could try some heavy lifting.
กด K
Whoa! So that's what that button does.
อ๋อ อ๋อเก็บตังค์เก็บตังค์ทำลายข้าวของเก็บตังค์ โอเค
He's on the ground. Say Sandman's got hostages at the station.
โอ้ยสมุนมนุษย์ทรายมาแล้ว จิ้วจิ้วจิ้วอือ อือหือ นี่ นี่ ยิงจิ้วจิ้วจิ้ว
The ability to fly is something that might come in handy here.
โอเค นี่ อ๋อยิง ยิงน้ำฉีดใส่ทรายที่ก่อโอเคเออ อยู่ เป็นเป็นเดอะฮัก
When in doubt, smash.
ให้เดอะฮักทำลาย ทำลายกำแพงทราย
Nothing else around for you to throw?
อืม
Try ripping up the ground.
เละเอ้ย เออ อ๋อไอ้ตัวนี้ มันคิดจะขว้างรถมาใส่เราแล้วครับ
Looks like you'll have to get past Abomination to get inside.
เอ้ยโอ้ย
We threw that car like it was some kind of toy.
เอ้ย
Big guy, you better handle this.
นี่โอ้โหจับทุบทุบโหทุบอีกอือหือเดอะฮักโหดมากครับตอนนี้โอ้โหเตะ ได้แรงครับ <coughs> ยิงจิ้วจิ้วจิ้วไอรอนแมน โอ้ยโอ้ยเล็งได้ด้วยเว้ยเออเจ๋งว่ะนี่ โอ้ย นี่ไงล่ะจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้วจิ้ว นี่กดเคค้างประกอบ กรอบอะไรวะอ๋อนี่ที่ให้เดอะฮักจับนี่วะที่ให้เดอะฮักดึงอ่ะใช่ไหมวะ เออใช่ไหมใช่ไหม โอเคดึงมัน เฮ้อถึงจะเป็นเลโก้ภาพก็สวยสวยใช้ได้เลย เออ เอ้ยเอ้ย โดนหน่อยเลยเฮ้ย โอ้โหกินปาก กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ ไหนมันอืมมาโอ้ยเอาแรงคนละมารับแรงมันกันแล้วโอ้โหเอ้ย เอ้ยโอ้โหกินปากมึงอ่ะโอ้ยเหม็นเหม็นโอ้ย เฮ้ยเอ้ยแลกกันมัดกันอืออืออือ เฮ้ย เออโอ้ยชกหน้าตัวเองทำไมอ่ะอือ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  ฮักโกรธแล้วอือ จับฟาดเวียงอือหือเอื้อ โอ้โหเอื้อหลับดีกว่าเอื้อ มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยแซนแมน มันยิ้มทำไมมันยิ้มหน้ากวนตีนมากเลย พอปล่อย พลังทราย
I think I'll give you a hand. Or two.
โอ้โห
There's sand everywhere.
Checkpoint กดเลย อ๋อที่ให้เรา save นะครับโอเค save ไป โอ้ยมีสมุนออกมายำใหญ่มาดิ ไปเอาดิ ทุบทุบฟาดฟาดทุบเออโอเค เนี่ยกด K ออกขว้างใส่แขนเอ้าขว้างไปไหนแล้ว อีอีกำ ไงเนี่ยเอ้ยมีมามาให้ใหม่ด้วยโอ้เยี่ยม นี่ไงอ่ะ โอเคเอ้ย
You can't.
ทุบเลยโอ้ย
I've already won,
เข้าไปไม่ได้เลย
Now.
ของไอรอนแมนเลยดิ จิ้ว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  จิ้วจิ้ว
This might require some extra muscle power.
อะไรอ๋อนี่ที่ไอ้เดอะฮักดึงเออ นะดึงออกมา อ่ะ โอ้อันเบอร์เริ่มเลย คว้างจอจอ เรียบร้อยไป อ่าเฮ้ยรถไฟอือหือ
We have an unscheduled arrival in the
กวนตีนว่ารถไฟมาขวางทางเลย เฮ้ย เฮ้ยมันเฮ้ยทำร้าย เฮ้ย ฮักสมาร์ทอือหือ นี่ โอ้ยไอรอนแมนก็บินไปนะครับส่วนเดอะฮักก็ทุบไป เออ นี่อ่ะ นี่ เอ้ยอ่ะ เอ้ยนี่ทุบทุบ ทุบทุบ
Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
นี่ ไปโอ้โห เดอะฮักนี่โอ้โหสะใจแล้วเลยไปเดอะฮักนี่เออเอาอีกเออ โอ้ยรถไฟล้มแล้ว
Hey, it looks like the writing's on the wall for you guys.
อะไรอี กวะ โอ้โหเอากำแพงทรายมากั้นอีกแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยยำยำดิ นี่
Another found.
นี่ นี่
Huh. Think I know a good spot for beach volleyball next week.
นี่ เป็นไอรอนแมนบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ ว่าไอรอนแมนบินลอย เฮ้ยนี่อะไรเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยประกอบได้เว้ยอ๋อประกอบซะ อืมมันคืออะไรปืนนะ ปืนใหญ่อะเนี่ย อ๋อที่ปืนยิงน้ำเองเออ ยิงใส่กำแพงทรายกำแพงทรายก็จะแตกออก เฮ้ยมนุษย์ทรายมันแพ้น้ำ อืม จิ้วจิ้ว อ๋อใช้เดอะฮักดีกว่าเว้ยตรงนี้ นี่ไงล่ะ <laughs> ทุบเดียวพังเลย มีอะไรอีก อือหือ
Looks like I'm king of the castle, superheroes.
เราปราสาททรายมากั้นเลยเหรอวะ
Good luck getting past this.
เฮ้ยกำแพง อ่อนแออยู่ไม่ใช่เหรอนั่น ผมมี ปืนด้วยเว้ย
Well, there's something you don't see every day.
โอ้ แอบแพ้รอนแมนแป๊บ
A large building I don't own yet.
จิ้ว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  นี่นี่ไงล่ะ เฮ้ยนี่ก็ยิงอยู่ได้เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวมีอะไรเล็งได้บ้างวะ นี่ไง เฮ้ยนี่ก็กวนอยู่แล้วโอ้โห จิ้ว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  นี่เออ อือหือไอ้ปืนนี่ก็ยิงอยู่ได้เอ้ย เวลา เฮ้ยไอ้นี่อะไรวะ โอ้ยอ่ะ เฮ้ยยิงอะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวฮักดีกว่าเว้ย จับทุบนี่ มันมีอะไรเรืองแสงตรงนี้วะ ไอรอนแมนเคลียร์โอ้ อืมเดี๋ยวฮักทุบแรงมาแล้วเว้ย อืม เฮ้ยชิ้นเฮ้ยประกอบได้ปะ เออประกอบเลย เฮ้ยมีให้เดอะฮักจับที่ให้เดอะฮักจับด้วยเนี่ย อ๋อโอเค นี่ไงล่ะ เรียบร้อยไอ้นี่ อ๋ออ๋อ มาถึงตัวมนุษย์ทรายแล้ว โอ้ โอ้โหโดนพายุทรายพัดซะงั้น เอื้อก
Wow. So much for taking the subway down to the Bugle.
เอาเอา สไปเดอร์แมนมาแล้วครับส ไปเดอร์แมนมา
Guess I'll just have to fight my way through.
เจอ แยงมุมยังเป็นเลยเลโก้เลย เฮ้อสไปเดอร์แมน โอ้โหตึกโทนี่สตาร์ค อือ มันดึงลงมาก่อนนะ
Thanks for swinging by, Spider-Man.
โอ้ขอบคุณสไปเดอร์ แมน
You Avenger guys are really great at making a mess.
อืม เฮ้ย Spider Sense
Hey, I just replaced that.
เฮ้ยนั่น ตึกฉันนะเว้ยโอ้โหตึกโทนี่สตาร์คโดนยำใหญ่แล้ว โอ้มนุษย์ทรายร่างใหญ่มาแล้วครับ อือหือ มนุษย์ทรายร่างใหญ่
I always knew there was a real buzz around you, man, Tony.
โอ เค
But this is taking things a little too far. We've got to show off the power.
เล่น เป็นสไปเดอร์แมนดีกว่า
Pepper always says I get in my own way.
ลองดูความสามารถดิยิง ใหญ่จิ้วจิ้วจิ้ว
Swing from a thread?
จิ้ว
Oh yeah, of course you can.
เฮ้ยที่ save save ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ว่า เฮ้ย Spider Sense
Spider Sense. What is it?
ไอ้หอยปีนขึ้นไปข้างบนเหรอโอ้สไปเดอร์แมนปีนตึกได้สบาย
You should be able to pull handles like that if you can attach something to it.
เอาเอาดึงอะไรเนี่ยอือ อือ ล่วง ลงลงโอ้ เอาประกอบ ลงมาประกอบกันครับ มาเดอะฮักดีกว่า เนี่ยที่จับของเดอะฮักเลย เอาดึงมาทำไมเนี่ย อือหือ แล้วไงต่อครับ เออ สไปเดอร์แมน ดูที่ Spider Sense บอกอะไรอีก เฮ้ยย่า ทำไมตรงนี้พังแล้วมัน ไอรอนแมนบินลาดตระเวนดูหน่อยดีกว่า ปิ้ว อ๋อนี่ของสไปเดอร์แมนเอ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมานี่
Spider sense.
เฮ้ย Spider Sense นี่ไง
What is it?
เฮ้ยดึง เอ้ย โอ้ย แตกละเอียด แตกละเอียดทีนี้ก็ไม่มี ไฟฟ้ากลัวแล้วอะไร Spider Sense เตือนอะไรกวะ โอเคอ๋อชักใยดึง อือ อืม โอเคนี้เราก็จะไปได้แล้วใช่ไหมเออ จิ้วจิ้ว
Seems like I've got my hands full with you.
สไปเดอร์แมนยังค้างอยู่ในใยเลยโอ้ย อะไรเนี่ย นั่น มัน
I doesn't give up.
เทียสไปเดอร์ แมนชักใยนี่หว่า
Let's find a way to take this thing down.
เอาส่งสมุนมาอีกแล้ว จิ้วจิ้วยิงใยจิ้วจิ้ว อืม เฮ้ยเล็ง โอเค เฮ้ยมันที่เดอะฮักจับไม่ใช่เหรอเอาเดอะฮักมาครับ เดี๋ยวฮักขึ้นไปดิ
Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
เอ้ ยขึ้นไปอะไรอะกดตัว U เพื่อให้เป็นลูสเบนเนอร์อะไรวะ อ๋อกดตัว U กลับล่าง โอ้อะไรเนี่ย
Doctor Banner,
ขอเป็นด็อกเตอร์แบนเนอร์
be a good time for you to get angry.
ครับ อันนี้ก็จะปีนขึ้นไปได้ปะ โอเค เสร็จแล้วไงต่อ มันดึงไม่ได้มันไม่ใช่ร่างเดอะฮักอะ มา อ๋อกดตัว U เพื่อเออแปลงร่างเป็นเดอะฮักเหมือนเดิมเออโอเคเฟี้ยวเว้ยเฟี้ยว ฮะ เออ แตกละเอียดชิ้นส่วนแตกกระจาย อ่ะโอ้สไปเดอร์แมนขึ้นไปโอ้ยขึ้นไปดิโอ้ย โอเค ลงดิลงไงอะทีนี้ เฮ้ยโอเค เอาประกอบกันครับ โอ้ย แมนขี่ได้เปล่าวะ โอเคขี่ได้เว้ยเฟี้ยวดี นี่ยิง มาเล่นสงกรานต์กันหน่อยครับเอ้ยปืนยิงน้ำใส่ มนุษย์ทรายเลย
I mean, I'm solidifying. Solidifying!
เฮ้ยร้อนไหมอาบน้ำสักหน่อยเท่านั้นนะ <laughs> เอื้อ เอื้อบัตรตกมา อ๋อ
I don't. I already have enough problems without getting sand in this costume.
มา แบบนี้ ของ ชอบเดอะฮักเลยครับ นี่ไงล่ะ มนุษย์ทรายแขนด้วนมาแล้วข้างหนึ่งครับ
Think you can stop me? I'm not pulling any more punches!
เฮ้ยยังฤทธิ์ มันยังไม่หมด
This guy's attacks are so fast. Talk about your quicksand, I've definitely got a sinking feeling right now.
เอาไงต่อดีวะเนี่ย เอาไว้ปืนยิงน้ำก็ไม่มีแล้ว เฮ้ยอะไรมีเรืองแสงตรงนี้อ๋อ อืม
I hate to hammer a point home. You just won't take a hit.
โอ้กำ ไปประกอบประกอบเออ โอ้ย เฮ้ยของชอบเดอะฮักนี่ว่า เดอะฮักมานี่ เนาะ เอาไปแดกเออ เนาะลงมาหมอไปแล้วแบบนี้ก็เสร็จเดี๋ยวครับอืม เสร็จป๋าละนี่ ไงหมดฤทธิ์ยังหมดฤทธิ์ยัง ยังไม่หมดฤทธิ์อีกเหรอวะ โอ้ยเอาไงต่อดีวะ โอ้ยสไปเดอร์เซน อะไรวะเนี่ยทำไงอ๋อเจอแล้วสไปเดอร์แมนไหมสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่ที่ยิงใหญ่มึงใช่ป่ะ โอเคดึงครับอืม ดึงแล้วไงอ่ะ หอที่ save อ๋อใช่ หอที่ดูซ้ายไม่ใช่ที่ save ครับขอไป เออดูซ้ายไปเลย เอ้ยเอา น้องไงต่ออ่ะ กำไมรอนแมน เฮ้ย เฮ้ยทำไงต่อเนี่ยจนปัญญาแล้ว มันก็ไม่มีทางไปแล้ว เฮ้ยทำไงครับเนี่ย เฮ้ยมีอะไรเรืองแสงตรงนั้นวะ เฮ้ยไอ้ไอรอนแมนยิงเบา เลยเสียเวลามาเยอะแล้ว โอเคยิงเออ โดยไปดึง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  นี่ โอ้ย แล้วไงต่อ
Spidey sense. Something
สไปดี้สไปดี้โอ้ อย่าทุบดิ อือหือ นี่ดึงเลย <coughs> อือ นี่อาบน้ำซะเจ้ามนุษย์ทราย เฮ้อ เอื้อกหลับ ไงต่อทีนี้คิวเดอะฮักแล้วครับ นี่ โหเดอะฮักจับเออเสย เออ อืม หัวหลุดเลย เจ้าแซนแมน หลับในซะแล้ว แซนแมนโดนจับแล้วครับ เออ ไอตัวนู้นยัดไม่เข้า
Secure that cosmic brick, Coulson,
โอ้นิกฟูลี่
and make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis.
กินน้ำสบา ยอกสบายใจ
Yes, sir.
อืม เลย
Uh, Hulk, could you help with some of this debris?
โอ้เดี๋ยวช่วยเก็บกวาดหน่อยดิโอ้เก็บกวาดแล้วอ๋ออ๋อเข็นรถให้เอา
You're calling them cosmic bricks?
อืม
They came from the Sky Surfer you encountered. I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want them.
<laughs> เก็บ กวาด
Thanks for your help, Spider-Man. There's always a place in this operation for a hero like you.
โอ้คุณว่าสไปเดอร์แมน เออยืดเส้นยืดสาย
Like I have time for that. I've got a trigonometry exam tomorrow. Uh, my aunt needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in eggs.
อ๋อ <laughs> เดอะฮักยกรถทำไมวะ
So who's behind all this? What exactly are they up to? And will it cut into my hot tub time?
I don't know. I wish I knew, and yes. Tony, get back to Stark Tower and try to give me some answers.
เดอะฮักเก็บกวาด โอเคจบไปแล้วกับ mission แรกนะครับสำหรับ LEGO Super Hero Marvel โอ้ปลดล็อกตัวละคร Iron Man Mark หก The Hulk Spider-Man อือหือโอ้ยตัวละครเยอะเว้ย หนูดูที่ไอ้ปลดล็อกนี่มีเป็นร้อยกว่าตัวได้มั้งโอ้แซนแมนตัวละครเยอะใช้ได้นะ อืม โอเค โอเคขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ mission หน้าครับสวัสดีครับ อือหือ เอาอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ลา บาย
You told me think about it, well I did. Now I don't wanna feel a thing anymore. I'm tired of begging for the things that I want. I'm over sleeping like a dog on the floor.